สวัสดีนะคะ คลิปนี้ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยเด้อเนาะ สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้ได้เจอแล้วนะคะ ศพที่แตงโม แตงโมนิดา หรือว่าแตงโมริดาเนาะ แต่ว่าคือ บ໋อบบี้ก็ เสียใจนะคะ ก็ พูดอะไรก็ไม่ออกเลยนะที่ว่า ก็เสียใจ สะท้อนใจ แล้วก็ได้เจอ โลงศพแล้วที่ อ่าได้เจอโลงศพอ่าคนนี้แล้ว แล้วก็ บ໋อบบี้ก็ดีใจ แล้วก็สะท้อนใจเลยมากว่า คือแบบ ว่าเสียใจแล้วก็ พูดอะไรออกมาก็ไม่ได้เลยนะคะ ที่ตรงที่ว่า อ่าตรงที่ว่าเสียใจแล้วก็แบบ แบบเสียใจนำน้องเขาว่า ที่ว่าน้องเขาได้จมน้ำลงไปแล้ว ที่ได้พบโลงศพเขาแล้วก็ ก็อ่าเป็นห่วงเขาแล้วก็แบบ เจอเขา แล้วที่ นักแสดงหนังช่องเจ็ดนะคะ แล้วเอาคนอื่นมาแสดงมันก็ ไม่ม่วนนะคะ คือ โมโมทิดาได้ตกน้ำตายไปแล้ว แล้วก็ ก็เสียใจนะคะ พูดออกมาก็น้ำตาก็จะไหลนะคะ คือแบบว่า อ่าหนูเป็นคนลาวนะคะ แต่หนูพูดไทยได้นะคะ หนูก็รักคนไทย ถึงแม้ คนลาวก็ตาม คนไทยก็ตามก็ เรารักกัน ซึ่งซื่อกันนะคะ แต่ว่าโลงศพเนี้ย ก็กู้ภัยก็ได้ได้เจอแล้วนะคะ เจอตอนเวลา สี่ทุ่มนะคะ ก็ อ่า ก็ได้เจอมาแล้วก็ได้พบมาแล้ว ก็ดีใจ แล้วก็เสียใจนำด้วยนะคะ พี่แตงโมนะคะ คือแบบว่า เป็นคนสเป็นคนสปปลาวก็ยังรักคนไทยเหมือนเดิมนะคะ ก็พี่ตายไปแล้ว เอาคนอื่นมาแสดงหนังก็ไม่ ก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็มันไม่ม่วนแล้วก็มันไม่สดชื่นนะคะ คนได้ตายไปแล้ว ก็เสียใจนำเสียใจนำเขา แล้วก็ ติ๊กต็อก ก็ เจอทั่วโลก เจอทั่วโลก แฟนเพจก็เจอทั่วโลก คลิปอะไรก็เจอทั่วโลก ก็ให้น้องเนี้ยไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า ไปเกิดใหม่นะคะ คือแบบว่า ก็ตอนนี้ก็ เสียใจนำน้องมากๆ พูดอะไรก็ไม่ได้เลยนะ